If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
อ้อยยางมืออาชีพยิงประตูใส่ปืนใหญ่ให้มิเกลอาเตต้าดู3เกมติดต่อกัน และวิลเลียมซาลิบาแทบไม่เคยเสียทรง แต่เขาทำให้ปั่นป่วนได้สำหรับอโวนิยี่กองหน้าไนจีเรียหุ่นนักมวยในวัย 26 ปีจากทีมนอตติงแฮมที่กล้าพูดออกสื่ออย่างซ็อกเกอร์เน็ตแบบตรงไปตรงมาเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2023 เขามีความฝันคือการลงสนามในลีกผู้ดีให้กับทีมปืนใหญ่ ผมชอบที่จะฝันใหญ่แม้จะไม่มีใครเชื่อมันแม้แต่เพื่อนร่วมชั้นเรียนสามารถเป็นพยานถึงเรื่องนั้นได้ผมเคยบอกพวกเขาว่าในสักวันหนึ่งผมจะเล่นให้กับสโมสรในลีกผู้ดีอย่างทีมปืนใหญ่เพราะผมเชียร์พวกเขาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กสำหรับผมในตอนนี้การลงสนามอยู่ในลีกอังกฤษรู้สึกว่าเหมือนกับทุกสิ่งที่ผมพูดตอนนั้นเริ่มเกิดขึ้นจริงแล้ว ปืนใหญ่ขาย2แข้งดาวเด่นของทีมเยาวชนแบบถาวรและส่งมากินยอสไปบราซิลเทปโรมาโนออกมาบอกว่าสโมสรแฮร์ธาเบอร์ลินบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะอย่างแบดลี่อิบราฮิมกองกลางอนาคตไกลวัย 19 ปีของทีมปืนใหญ่เข้าไปร่วมทีมแบบถาวรโดยนักเตะเดินทางพร้อมกับเอเย่นส่วนตัวไปถึงกรุงเบอร์ลินแล้ว สำหรับอิบราฮิมจะเซ็นสัญญายาวไปจนถึงปี 2027 โดยทางทีมปืนใหญ่ได้รับส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ในการขายนักเตะในอนาคตและส่งเสริมตามจำนวนการลงสนามของนักเตะ เทปโรมาโนออกมาบอกว่าทีมวิลล่าบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวลีโนซูซ่าแบ็กซ้ายอนาคตไกลวัย 19 ปีจากทีมปืนใหญ่แบบถาวรนักเตะเตรียมเดินทางไปตรวจร่างกายกับต้นสังกัดใหม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าโดยเขาได้รับความสนใจจากทีมเรนเจอร์ทีมกาลาตาซารายและทีมยูเว่ก่อนจะมาลงเอยกับทีมวิลล่า นับเป็นดีลที่สร้างความประหลาดใจให้แฟนบอลปืนใหญ่พอสมควรเนื่องจากลีโนซูซ่าถือเป็นหนึ่งในแข้งเยาวชนที่อยู่ในกลุ่มเยาวชนที่มีโอกาสได้เบียดขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้และได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาอย่างต่อเนื่อง ทีมปืนใหญ่เตรียมส่งตัวของมากินยอสปีกดาวรุ่งชาวบราซิลกลับไปเล่นในบ้านเกิดด้วยสัญญายืมตัวโดยในตอนนี้สโมสรฟูมิเนเซ่กลายเป็นตัวเต็งที่จะได้มากินยอสไปร่วมทีมโดยทีมดังจากลีกบราซิลต้องการใส่ออปชั่นซื้อขาดไว้ด้วยเซอร์ไพรส์ทีมปืนใหญ่จ่อปิดดิวซื้อตัวรับทีมโซเซดัดทีมปืนใหญ่เป็นข่าวเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายตลาดหน้าหนาวกำลังจะปิดดิวคว้าตัวนักเตะอย่างมาตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับทีมชาติสเปนของทีมเรอัลโซเซดัดเขามาเสริมทัพได้แม้เบื้องต้นจะคาดกันว่านักเตะจะอยู่กับทีมเดิมไปจนจบฤดูกาลก่อนย้ายมาเอมิเรตสเตเดียมในตลาดหน้าร้อนก็ตามโดยการที่พวกเขาทุ่มเงินไปกว่า200ล้านปอนด์เพื่อเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าร้อนทำให้ทีมปืนใหญ่ต้องเดินหมากอย่างระมัดระวังไม่ให้อยู่ในความเสี่ยงต่อการผิดกฎการเงิน ในเวลาเดียวกันมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ยังเผยออกมาว่าคงไม่เปลืองเงินซื้อตัวใครเข้ามาเพิ่มเติมอีก และยังมีการอัปเดตจากเทพโรมาโน่ผู้สื่อข่าวชื่อดังโดยเชื่อกันว่าสถานการณ์ในแคมป์ปืนใหญ่ค่อนข้างเงียบมาก อย่างไรก็ตามสื่อยังอาร์ตสื่อแดงกระทิงดุรายงานข่าวล่าสุดว่าทีมปืนใหญ่ กำลังจะหาข้อสรุปกับทางทีมเรอัลโซเซดัดเพื่อคว้าตัวนักเตะอย่างมาตินซูบิเมนดี้เข้าไปเสริมแดนกลาง และเอดูการ์ปาผู้อำนวยการสโมสรปืนใหญ่เป็นคนที่อยากได้ตัวมิดฟิลด์วัย 24 ปี เข้าไปเพิ่มตัวเลือกให้กับมิเกลอาเตต้า ทำให้จับตามองการเล่นของนักเตะมาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามแม้ทีมปืนใหญ่จะใกล้ได้ข้อสรุปกับทางทีมเรอัลโซเซดัด แต่คาดกันว่าพวกเขาจะปล่อยให้นักเตะอย่างมาตินซูบิเมนดี้เล่นในศึกลาลีกาไปจนจบฤดูกาลภายใต้สัญญายืมตัว และจึงค่อยย้ายสู่เอมิเรตสเตเดียมในช่วงตลาดหน้าร้อนครั้งหน้า สำหรับซูบิเมนดี้ที่เล่นทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้ว 4 นัด ขยับจากทีมเยาวชน ขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมโซเซดัดตลอดช่วง 4 ฤดูกาลหลังสุด ในช่วงฤดูกาลนี้ลงสนามไป 29 นัดซัดไป 4 ประตูด้วยกัน ผู้จัดการทีมปืนใหญ่รู้สึกพอใจนักเตะอย่างเอมิลสมิธโรมีฟอร์มไปได้สวย หลังกลับมาเป็นตัวจริง มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมากล่าวชื่นชมนักเตะอย่างเอมิลสมิธโรกองกลางของปืนใหญ่ หลังจากกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบ 3 เดือน และมีส่วนช่วยให้ทีมเอาชนะทีมนอตติงแฮม 2-1 กองกลางวัย 23 ปีมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอด นับจากปี 2022 เป็นต้นมาทำให้เสียตำแหน่งตัวจริงในทีม โดยเขามีส่วนร่วมเพียงไม่กี่เกมในฤดูกาลนี้ ก่อนจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมนี้ ผมพอใจกับผลงานของเอมิลสมิธโรอย่างมาก เพราะมันนานแล้วที่เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริง เขาทำได้ดีมากในการซ้อมในช่วงที่ผ่านมา และกาเบรียลเจซุสทำงานของเขาได้ดีเช่นกัน โดยก่อนหน้าเกมนี้ในไม่กี่วัน เขามีอาการบาดเจ็บเข่าเล็กน้อย เขาพยายามอย่างหนักในการทำงานร่วมกับทีมกายภาพ เพื่อให้พร้อมสำหรับการลงสนาม และแน่นอนว่าการกลับมาของเขาและผลงานที่แสดงออกมา เขาช่วยให้เราเป็นผู้ชนะได้ สำหรับเอมิลสมิธโรทำงานได้ดีในเกมนี้ สภาพร่างกาย การเคลื่อนไหวดี มีส่วนร่วมกับเกมที่ชัดเจน ภาษากายก็ดี และแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามของฟุตบอลที่ได้เห็นเขาลงสนาม ผมพอใจที่เขากลับมาสู่ทีม และลงเล่นได้ดีมาก มิเกลอาเตต้ากล่าวสำหรับเอมิลสมิธโรในตลอดช่วง 70 นาทีในเกมกับทีมนอตติงแฮมได้โอกาสยิง1ครั้ง ผ่านบอล 45 ครั้ง ความแม่นยำ 93% เทปโรมาโนออกมายันชัดทีมมาร์เซย์หวังคว้าตัวกองหลังทีมปืนใหญ่เข้ามาร่วมทีมก่อนตลาดปิด เทปโรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาเลียนออกมายืนยันว่าทีมโอลิมปิกมาร์เซย์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวนักเตะอย่างนูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสของปืนใหญ่เข้าไปร่วมทีมก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลง นักข่าวเลือดมักกะโรนีออกมากล่าวว่าทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างนูโน่ ตาวาเรสและยังมีสโมสรจากอิตาลีบางแห่งที่ให้ความสนใจเขาด้วย แต่ทีมนอตติงแฮมยังไม่ไฟเขียวในการยืมตัวจากปืนใหญ่ พวกเขาต้องการเก็บเขาไว้กับทีมต่อไป โดยเฉพาะผู้จัดการทีมอย่างเอสปิริโต ซานโต และทีมปืนใหญ่จะพร้อมขายนูโน่ ตาวาเรสในทันที แต่ขอย้ำอีกครั้งว่าในขณะนี้ยังไม่มีไฟเขียวจากทีมนอตติงแฮม ในฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย 24 ปี ย้ายจากทีมปืนใหญ่ไปเล่นกับทีมนอตติงแฮมด้วยสัญญายืมตัว หลังจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ โดยนูโน่ ตาวาเรสเพิ่งมีโอกาสลงสนามให้กับทีมปืนใหญ่ไปเพียง 6 เกมเท่านั้น สำหรับกองหลังเลือดฝอยทอง เคยย้ายจากทีมปืนใหญ่ไปเล่นกับทีมมาร์เซย์ในแบบสัญญายืมตัวมาแล้ว เมื่อฤดูกาลก่อน โดยลงสนามไปถึง 39 เกม ทีมบาร์ซ่าติดต่อกับจอร์จินโญ่หวังเซ็นฟรีตลาดหน้าร้อน ทีมบาร์เซโลนาได้ติดต่อไปหาจอร์จินโญ่กองกลางทีมปืนใหญ่ เพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในตลาดหน้าร้อนที่จะมาถึง ยักษ์ใหญ่แคว้นคาตาลันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ทางด้านการเงินที่สู้ดีนัก แต่พวกเขายังต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม ตามการรายงานของสปอร์ตทีมแชมป์ของลาลิก้าได้ติดต่อไปหามิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีและเอเย่นของเขา โดยสัญญาของจอร์จินโญ่กับทีมปืนใหญ่กำลังจะหมดลงในตลาดหน้าร้อนนี้ทำให้เขาสามารถย้ายสังกัดได้แบบไม่มีค่าตัว ในตอนนี้ตัวของจอร์จินโญ่สามารถตกลงสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างประเทศได้แล้ว โดยทางทีมบาร์เซโลนาต้องการแข้งมากประสบการณ์ไปช่วยแบ่งเบาภาระของกาบี้ที่เข้ารับการผ่าตัดเข่าเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าและหมอนรองกระดูกเข่า